โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดได้ตัวอาริมะมา นี่ ได้มาสองตัวเลย ในคลิปนี้ก็จะมาปั้นนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มี เจ็ดร้อยรีโล นะ กะว่าจะหาบัฟ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ขอให้ได้ ขอให้โดน แล้วตัวนี้เป็นตัวที่แบบเมตามากๆนะ เป็นธาตุน้ำแข็งนะ เออ อัปเดตนี้มันบอสธาตุไฟเนาะ ไอ้บอสตัวใหญ่ๆ มา จัดไปครับ เจ็ดร้อยรีโล โอ้โห ฟาร์มมาทั้งอัปเดต ได้แค่นี้เองเหรอวะเนี่ย ไป ขอ ศูนย์จุดหนึ่ง เออหือ เอ้ย โอ้โห ไม่มาเลย โอเค ยังไม่มา ตอนนี้เนี่ย ร้านผมมีบริการรับฟาร์มแบบ Anime Ranger X แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ เค Challenge เอ เอฟ เค Ranger ใครสนใจก็ทักหาแอดมินเพจได้นะ ไปครับ กดต่อ เอ้ย โอ้ ยังไม่มา ยังไม่มา เอ้ย มาแต่สีส้มๆมา ไม่เอา เอาลุงหน่อย เอา ศูนย์จุดหนึ่ง เลย ขอหน่อยนะ โอ้ย ค่อนข้างเกลือนะเนี่ย โอ้โห เงียบจัดๆเลยฮะ จังหวะนี้ อืม โอ้โห หมดไปร้อยหนึ่งแล้วยังไม่มาครับ ขอเปลี่ยนตัวบ้าง เออ เฮ้ย เริ่มใจไม่ค่อยดีละ โอ้โห โอ้ ลุงแรกมาแล้วครับ แต่เป็นบัฟปีกอะดิ อยากได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เว้ย มาหน่อย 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 โอ้ อือหือ สองร้อยโลแล้ว โอ้ย ได้แต่บัฟปีก อะไรวะ ศูนย์จุดหนึ่งมาเหอะ เอ้ย เฮ้ย อุ้ย คุ้ม มาแล้วเว้ย โอเค นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว <laughs> เออ โอเคครับ ได้เวลาปั้น อ๋อ วะ แม่งเป็น C หมดเลย ห้าพันกุญแจฮะ น่าจะ น่าจะได้ O อยู่ ได้ O แล้วก็เอาไป อี โว เป็น O บวกนะ โอเค โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวผมตัดไปตอนได้ O บวกนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ได้ O O ลบหรือ O บวกก็ได้ เออ รีไปเกือบ สามพัน ดอกแล้วอ่ะ แม่ง โอยังไม่มาสักอันเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยดวงมันหมดไปกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปแล้วไง โอ้โห ขนาดผมไปฟาร์มจนแบบ อ่า อันเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โอยังมายากเลยอ่ะ โอ้ my god เกลือจัดเลย โอเค ก็คือแบบ ไม่รู้จะเกลือไปไหนอ่ะ แบบ โอ้โห ห้าพันกุญแจนะครับ ผมได้โอ มา อันเดียว คือระยะ อ๋อ ห้าพันกุญแจเลยนะ ไม่ ไม่ใช่น้อยๆนะ แม่งผมฟาร์มแบบ โอ้ ฟาร์มโคตรนานอ่ะ ก่อนอัปเดตผมฟาร์มรอ อ๋อ ท้อจริง คือมันไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย ห้าพันกุญแจเนี่ย เอ้ย แต่ได้อันนี้มา บัฟ ศูนย์จุดหนึ่ง มาก็โอเคแหละ แต่ผมยังจะไม่ อีโว ตอนนี้หรอก เพราะว่า ผมต้องการให้มันเป็น stat O ก่อน นะ ต้อง O ขึ้น O ลบนี่ไม่ได้ ถ้า อี โว มันจะไม่เป็น O บวก เออ อ้อ ท้อเหลือเกิน ต้องไปฟาร์มกุญแจมาใหม่ คลิปนี้ผมคงต้องจบไปแค่นี้แหละ ปะโถเอ้ย คลิปนี้ว่าจะทำ อี โว ซะหน่อย แต่ stat มันแบบดวงมันไม่มาไง ดวงมันไปลงที่แบบ buff ศูนย์จุดหนึ่ง หมดแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวอัดเวลได้ไหม มีเนื้ออยู่ จวด โอ้โหเวลเก้าเก้า อ๋อเฮ้อ มันก็ดีใจแต่ก็มีความเศร้าอยู่เพราะว่า ห้าพัน กุญแจมันไม่ได้โอได้ไงวะ ชิบหาย โคตรเกลือเลย โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ
แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครอยาก เอ เอฟ เค Map Anime Ranger X ก็ทักหาแอดมินเพจได้นะครับผม
บ๊ายบายครับ